ลุงน้อยไปไหนครับไปไหนครับ ลุงน้อยไปไหน ลุงน้อยไปไหน อ่าแล้วเราจะไปเลาะนะฮะเราไปเลาะนะฮะอ่ะ เลาะอยากว่าเลาะ ของแท้ไอ้น้อยพูดว่าของแท้สิ
ของแท้พูดยังไง
น้อยของแท้สิ
เดี๋ยวพูดเร็ว
ของแท้สิ
พูดว่ายังไงของแท้น่ะ ไปซื้อขนมไหมลุงเอ็มไม่เลี้ยงขนมนะไม่พูดนะ
ว่าอย่างนี้ละไป บรรยากาศล่าสุดนะครับผมบรรยากาศล่าสุดนะครับ
เปียกอยู่ไหนเปียกน่ะ
เราไปเลาะนะครับเราไปเลาะ
ลุงพลอยู่ไหน
โอ้บุญครับ โครงการล่าสุดนะครับข้างลานปูนะครับตรงนี้จะแปลงที่นะครับ แล้วก็จะประกาศขายนะครับนี่ปักหลักละ แปลงที่นะครับ ประกาศขายนะครับ โครงการใหญ่หน่อยโอ้มันคนมาซื้อหรอวะคือปักหรอวะ ปักเขตไว้เนาะ นี่ครับก็ปักเขตไว้แล้ว
เจ้าขึ้นต้นออกได้
โอ้เดี๋ยว นี่ก็ซื้อไปแล้วนะครับเนี่ยล้อมรั้วแล้ว แถวแถวพื้นที่ตรงนี้เจริญแน่นอนนะครับ นี่ซื้อไปแล้วล้อมรั้วเรียบร้อย ส่วนด้านหลังก็มีนะครับด้านหลังก็มีอีกนะฮะซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปภารกิจนะไปภารกิจ ครับ โกนะโก
ไปบ้านตะแมงเนี่ย
วสต โอ้ฝนตกแห้งนะครับเนี่ยถนนเปียก ถนนเปียกเลย
ก็ได้เนาะ
หลายเขียงเนาะ ซื้ออะไร
เดี๋ยวเอาเสียงไหนเสียงนี้
เขียงนี้ก็ได้ ลูกนี้ก่อนป่ะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อหมูนะ เดี๋ยวเราจะแวะซื้อหมูนะครับซื้อหมูไปย่าง อาหารเย็น สักหน่อยนะสักหน่อยมาเป็นน้ำจิ้มนะหลังจากหวยออก
บ่แซว แซวคนนะนะ
หลังจากหวยออก
แซวคนคือยังมากินเนาะ
เฮ้ยป้าต้องจัดอยู่แล้วป้าแตนนะครับสิบเอ็ดใบนะ
ทำท่า ทำท่าแซวนะ
ป้าแตนถูกสิบเอ็ดใบนะครับรับโชคใหญ่สิบเอ็ดใบเต็มๆนะครับ ยืนยันแล้วนะป้าลงคลิปแล้วนะ ป้าลงคลิปไปแล้วนะครับป้าแตน Channel นะครับ รับโชคใหญ่นะครับสองหมื่นสองพันบาทนะครับสิบเอ็ดใบนะครับเจ็ดแปดสิบเอ็ดใบก็ขอแสดงความยินดีกับป้าแตนนะครับ
บีบแต่นะ
แล้วก็บ่าวนุนะบ่าวนุฝากถึงนะป้าแต๋นจะซื้ออะไรมากินนะ
ระวังว่า โอ้นี่แหละก็ได้พอดีจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่ก็ได้ทุนเปิด
อ๋อได้ค่าร้านก๋วยเตี๋ยวพอดีนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆทุกงวดไปนะครับแล้วก็ธุรกิจใหม่นะครับก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวขอขอให้ขายดิบขายดีเด้อ อ่ามินน้อย อ่ามินน้อยมาเลาะ
มันคืออย่างสิ หึ ง่วงปะ
อืมครับเรามาร้านถูกดีนะครับผมมาซื้อของนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปแวะซื้อ
ง่วง เอาอะไร
หมูนะครับไปสมทบกับไส้เนาะมีไส้อยู่ ก็ยินดีกับป้าแต๋นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีกับป้าแต๋นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้รับโชคนะครับ
เรียกหลัง
รับโชค สิบเอ็ดใบนะครับก็ดูคลิปของมนอมเอ้ป้าแต๋น Channel ไปแล้วนะครับ ก็รับเงินสดๆนะครับสองหมื่นสองพัน
ไม่เอา
บาทนะฮะสองหมื่นสองพัน
เอามัน
บาท ขอขอให้เฮงๆทุกงวดไปนะ
นอน นอน
เอาตะกร้าเอา
ยังอ่ะ
นอน
มินมินมิน
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
เออนั่นรับแล้ว
อ่ะนอน
ขนมไม่เอาแม่ซื้ออันนี้ให้
มันเคลื่อมเลยสึกล่ม
เอาอย่างไงดีแล้ว เอ้มารถดีนั่นเลยเด้อ
เบียร์สิงแบบเป็นแพ็คสามขวดไม่มีหรอ
เอารถดีเลยเด้อเอาอะไรมา
เอาไหม
เอานอน นอนที่สามบาท
เอาให้อาจารย์
อะไรมากไหม
มีแต่เบียร์ช้าง
เก็บของก็
ร้อยแปดสิบแปด
เนี่ยบรรยากาศที่ถูกดีคุณเลือกคำนะผมถูกดีคุณเลือกคำ ก็ฮีลั่นกันไปนะฮีอีกรอบนะเป็นทั้งวันนะผม นี่เบิดมือก็ได้ตัว อัปเดตล่าสุดนะครับ นี่นะครับ จัดหมูไปย่างนะ สันคอเนื้อสันคอ
โอ้ไปรอแต่เนาะเจเนาะ
อืม พูดอะไรอ่ะ เออ
ถึงหวยบ่ในยิ้มเปื่อย
ตลาดตลาด ตลาดตลาด
ถึงเลขบ่
ฉลองไม่ถูกหวย ถ้ากินซ้ำนี่ไปก่อนนะครับผมบอถือเลย เออ กินซ้ำนี่ไปก่อนเลขว่าถือ ถือว่าถือก็กินที่เก้าแล้วครับผม เดี๋ยว ครับจัดเมนูเด็ดนะเมนูเด็ดให้กับลุงช่างนะครับย่างหมูนะครับย่างหมูย่างหมูย่างหมู มีไส้เนาะมีอะไรนะเนาะ ไส้มีเนาะ มีไส้ด้วยนะเดี๋ยวย่างไส้แล้วก็ย่าง สันคอนะย่างไส้ย่างสันคอ ไส้อยู่ในตู้เย็นนะครับเหลืออยู่แล้วก็ซื้อสันคอไปเพิ่มเติมนะครับ เมนูเด็ดเย็นนี้นะครับเมนูเด็ด โอ้นักเดือดคออะไรแต่ว่า เตะมาเป็น เด็ดสดๆเรียวๆนะฮะ
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นจากผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮักหู สมดังนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่น